คือบ่ให้ได้
นักเรียนคะ เออให้มันเล่นซะก่อนถ้าจะบอกว่ามันเล่นมันมวนมันแลนอะไร มันจะสิรู้ ใช่อย่าไปยุ่งกับเก้าอี้บอกแล้วไงอย่าไปใกล้เก้าอี้ไง ออกแบบนี้แล้วมันใส่กันกลุ่ม ขึ้นหอประชุมมันจะออกแบบนี้ ใครกรี๊ดให้เลิกเล่นนะ ใครกรี๊ดให้เลิกเล่น
โอเค ยอดเยี่ยมมาตบมือให้พี่ยินหน่อยเร็ว ต่อไป พี่อังเปา พี่อังเปา พี่อังเปาลุกขึ้นค่ะ พี่อังเปาชอบที่ตรงไหนคะ
ในสนามเด็กเล่นข้างนอก
ทำไมถึงชอบที่สนามเด็กเล่นข้างนอกครับ
มีของเล่น
เพราะมีของเล่นนะตบมือให้พี่อังเปา อ่ะบาเลส บาเลส บาเลสชอบที่ไหนลูก บาเลสลุกขึ้นลูก บาเลสชอบชอบตรงไหนลูก ชอบตรงไหนคะ ชอบตรงนี้ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรนะบาเลส เพราะได้เต้นใช่ไหม อ่า เก่งมากตบมือให้บาเลสหน่อย ต่อไปถามพี่ขวัญ พี่ขวัญลูกพี่ขวัญยืนขึ้น พี่ขวัญชอบที่ไหนคะ
ชอบใน หอประชุมค่ะ
ชอบในหอประชุมเพราะอะไรคะ
เพราะว่าได้แสดงบนเวทีค่ะ
เพราะว่าจะได้แสดงบนเวทีอ่ะตบมือให้พี่ขวัญหน่อยค่ะ ต่อไปต่อไป พี่มินตา พี่มินตาลุกขึ้นค่ะ พี่มินตาชอบที่ไหนคะ
ชอบสนามเด็กเล่นค่ะ
ชอบสนามเด็กเล่นเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีของเล่นเยอะเอาไว้เล่นค่ะ
อ่า เก่งมากตบมือให้พี่มินตา ต่อไปพี่ฟาง พี่ฟาง พี่ฟางยืนขึ้นค่ะ พี่ฟางชอบที่ไหนคะ
ในหอประชุมค่ะ
ในหอประชุมเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันจะได้ เต้น แสดงบนเวทีค่ะ
เก่งมากค่ะ ตบมือให้พี่ฟางค่ะ อ่า วันนี้เด็กๆ